ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อำเภอเมืองจังหวัดตาก บอกเลยว่าสายมูเตลูต้องห้ามพลาด เป็นศาลที่มีความศักดิ์สิทธิ์และอยู่คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดตาก สามารถมาไหว้สักการะได้เพื่อเป็นสิริมงคล อีกทั้งยังมีของฝากอีกมากมาย
ตรอกบ้านจีน ตรอกนี้มีอะไร ตรอกบ้านจีนเป็นชุมชนเล็กๆ สงบๆ เหมาะสำหรับการเที่ยวชมชิลๆ บรรยากาศเย็นสบาย โดยที่ทั้งสองข้างทางจะเต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมที่มีเอกลักษณ์ทางด้านศิลปะ
สะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี อำเภอเมืองจังหวัดตาก หรือที่เราเรียกว่าสะพานแขวน บอกเลยว่าที่นี่เป็นจุดชมวิวแม่น้ำปิงที่สวยที่สุดในจังหวัดตาก สามารถเดินเล่นชมวิว พักผ่อนหย่อนใจหรือถ่ายรูป จนสุดสะพานของอีกฝั่งได้เลย
และอ่างกักเก็บน้ำห้วยแม่ท้อ ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลปะมะม่วง อำเภอเมือง จังหวัดตาก เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะแก่การถ่ายภาพหรือพักผ่อนจิตใจด้วยธรรมชาติ เพราะมีบรรยากาศที่สวยงามมากๆ และล้อมรอบไปด้วยภูเขา ในช่วงยามเย็นจะมีพระอาทิตย์ตกดิน และอากาศเย็นสบาย สำหรับใครที่อยากสัมผัสธรรมชาติที่สวยงาม ที่นี่ห้ามพลาดนะคะ